เอาละสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผม <coughs> เจอกันกับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับเอ่อ Douluo Dalu ที ดี วันนี้เราจะมาพูดถึง ตัวละครใหม่ที่หลายๆคนสุ่มได้ไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอานะคือ ปักเป้าทะเลหรือปักเป้าโลหิตนะครับผมเราจะไปดูกันที่เรากดไปตรงที่รูปจอยสติ๊กมุมบนซ้ายนะครับผมว่าการจัดทีมเป็นยังไงเรามาพูดคุยกันเฉยๆนะสำหรับ เออใครที่ไม่รู้แนวทางการเล่นเนี่ยแต่ผมไม่มีหรอกผมแค่มาพูดให้ดู มาพาไปดูว่าเขาจัดทีมกันแบบไหน เอาละเมื่อเราเข้ามาใช่เราอยากดูตัวละครปักเป้าทะเลนะไอ้ปักเป้า ปักเป้าโลหิตเลยปักเป้าทะเลตลอดเลย อ่าก็คือกดเข้ามาปั๊บมันก็จะมีอันบนก็คือเป็นกลยุทธ์ อันสองข้อมูล อ่าอันที่สามอันดับที่อันดับทีมเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้มันยังใส่ไม่ได้เนี่ยเห็นไหม อันที่สามนะแล้วก็ออกไปไม่ต้องสนใจ เราก็มากดตรงนี้ครับผมข้อมูลตัวละครเห็นไหมมันจะขึ้นนั่นนิวเนี่ยไม่ไม่ละสัตว์แล้ว เราก็จะมาดูตรงกลยุทธ์ก่อนนะครับผมตรง บนซ้ายไอ้บนขวามุมบนขวาเห็นปะกลยุทธ์เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มีแต่ถ้าเป็นตัวอื่นบางตัวเขามีนะครับเราก็มากดตรงนี้ ทีมที่เกี่ยวข้องตรงนี้ครับผมนี่ ผมจะพูดแค่ทีมที่อันดับหนึ่งเท่านั้นนะที่แบบอ่า อย่างเงี้ยของทีมอัมโลหิตเนี่ยเห็นไหม อันดับหนึ่งนะครับผมของฝึกยอดยุทธฝึกยอดยุทธผมมองว่าน่าจะเป็นแบบ เอาไว้ตีพวกเนื้อเรื่องพวกอะไรเงี้ย ด้านเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะประกอบด้วยอ่ามังกรทะเลนะครับผม เฟิงเซอร์เทียนก็คือหมาลม ห <laughs> มาลมเออก็แล้วก็เออหลง แล้วก็หลงหลง แล้วก็หนามโลหิตนะครับผม ไปเชิญเซียง ก็วงแหวนก็ดูกันแล้วนะครับผมแต่ วงแหวนของหนามโลหิตจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับผม อันนี้คือทีมแรกทีมฝึกยอดยุทธก็คือน่าจะเป็นทีมแบบว่าไว้ลงเนื้อเรื่องนะครับผมดานดานทั่วไป เราก็ผ่านมาเป็น ศึกชิงสำนักนะครับผมของทีม ปักเป้าทะเลนะหรือหนามโลหิตเนี่ย ก็จะประกอบด้วยถังห้าวเซอร์หลงกุยเหมยนะครับผมแล้วก็หนามโลหิต ก็เสี่ยวอูแล้วก็ถังซาน หนามโลหิตใช้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ X นะครับ X นี่ X ตัว X แทนด้วยว่าคุณจะใส่หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับผม มากับ อันดับต่อไปศึกซีสำนักนะครับผม ของทีมหนามโลหิตก็ประกอบด้วยอันดับหนึ่งนะครับทีมอันดับหนึ่งของเขาเลยก็คือจะเป็น ถังเฉิน เฉินซินเทพกระบี่นะครับผมปูพิษ อ่าแล้วก็กูหลง แล้วก็หนามโลหิตแล้วก็ อ่านิ่งเฟิงจื้อนะครับผม อ่าหนามโลหิตจะใช้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งล้วนเลย เขาว่าบารมี เออเออบารมีอสูรพิษ น่าจะเป็นทีมพิษนะครับทีมพิษบวกเผ่าไอไอ ใช้เขตแดนเทพสังหารด้วยบ้างน่าจะใช่เนี่ย อ่าแล้วก็มาทีมต่อไปนะ ศึกสังเวียนระดับสูงนะครับผม สำหรับ ทีมของ หนามโลหิตหรือปักเป้าทะเลเราก็จะประกอบด้วยอ่าโพไซซีมังกรทะเล ฮูเลียนาหลงหลงแล้วก็หนามโลหิตนะครับแล้วก็มิวเกา มิวเกาปูปูปูแรด นะน่าจะใช่ อ่าวงแหวนของหนามโลหิต สำหรับ ศึกสังเวียนระดับสูง เป็นหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับอ่ารู้เรื่องรู้เรื่อง มาดูดีว่าทีมต่อไปก็คือจะเป็นศึกราชาสังเวียนนะครับผม ประกอบด้วยทีมอันดับหนึ่งของเขาก็ประกอบด้วยมังกรทะเลนะครับจูจูชิงตูกูปอออสการ์ หนามโลหิตแล้วก็ ไปเฉินเซียงทวินเทลของเรานั่นเอง วงแหวนที่ใส่ของหนามโลหิตจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้เขาใช้ทีมแบบไหนแบบนี้ผม เพราะสองตัวแน่ๆที่ผมไม่มีในทีมนี้ก็คือ มังกรทะเลกับหนามเนี่ยครับหนามโลหิตผมผมไม่คิดจะเอามันอยู่ด้วยเพราะว่าผมมองว่าหนาม ไอ้หนามโลหิตเนี่ยปักเป้าทะเลเนี่ยมัน skill มันคล้ายๆกับ ตูกูป้อนะครับไอ เอฟเฟกต์ของมันคล้ายๆกันผมเลยก็เลือกว่าผมมีตูกูป้อแล้วผมก็เลยเลือกไม่ปั้นดีกว่า มายกพลท้าดวลนะครับผมที่ว่าเอาไป พี วี พี กัน ทีมอันดับหนึ่งของหนามโลหิตก็จะเป็นตูกูปอ เอ้ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตูกูปอไตมุไป เอ่อมาหงจิ้น เยี่ยนนะครับเยี่ยนหลังๆเก่งนะครับหลังๆแม่งถึกมาก แล้วก็นิ่งหลงหลง แล้วก็หนามโลหิตแล้วก็มิวเก่ามิวเก่านี้หลังๆนี้จะเป็นตัวเริ่มแบบ เจ๋งอะเจ๋ง ยิ่งถ้าไปเล่นทีมถึกนะยกพลไอ พี วี พี กันนะ เจอมิวเก่านี้ปวดหัวไปครึ่งเนี่ยวงแหวนของหนามโลหิตนี้เลือกใส่กันได้ตามสบายเลยครับผมจะใส่อะไรก็ได้เพราะ X ทั้งหมด สำหรับยกพลท้าดวลนะ อ่าหมดเลยนะ หมดแล้ว ก็ เรามาดูเฉลี่ยวงแหวนของหนามโลหิตกันก็สองหนึ่งหนึ่งสองเราก็ โดยส่วนมากก็ที่ใช้ โอ้เลือกยากเว้ย อืม ใช้ได้หลายรูปแบบอะหนามโลหิตสรุปว่า ถ้าจากจากจากผมเลยก็คือการ ใส่วงแหวนของหนามโลหิต จะเป็นอะไรที่ยากนะครับแล้วผมมองว่าเป็นตัวละครที่ใช้ยาก แต่ถ้าสำหรับใครไม่มีผู้เล่นใหม่หรืออะไรที่ได้มาใหม่เลยก็ถ้าอยากเล่นก็เข้ามาดูได้นะครับผมตรงนี้อยากเล่นทีมไหนก็เลือกจัดเอา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปละบาย